เปิดภาพจริง 12 จักรพรรดิราชวงศ์ชิง อึ้งในพระพักตร์เฉียนหลง ไม่แปลกที่ 3,000 นายกำนัลต้องแย่งชิง รู้จักคังซีเฉียนหลง เฟื่องฟู ยุคทองของราชวงศ์ชิง ที่รุ่งเรืองที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ราชวงศ์ชิง คริสตศักราช 1636 ถึง 1912 ถือเป็นราชวงศ์ศักดินาสุดท้ายในประวัติศาสตร์จีน โดยมีระยะเวลาการปกครองยาวนานเกือบ 3 ศตวรรษ รวมทั้งสิ้น 276 ปี ภายใต้การนำของราชวงศ์นี้ ประเทศจีนได้ก้าวขึ้นเป็นชาติที่มั่งคั่งและรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งในโลกในยุคนั้น โดยมีร่องรอยของการขยายอาณาเขต และการเพิ่มขึ้นของประชากรอย่างน่าทึ่ง
ในยุคราชวงศ์ชิง อาณาเขตของจีนได้ขยายใหญ่ขึ้นถึง 3 เท่าตัว ครอบคลุมพื้นที่กว่า 5 ล้านตารางไมล์ ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิ นอกจากนี้จำนวนประชากรยังเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด จากประมาณ 150 ล้านคน เป็น 450 ล้านคน ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ถึงเสถียรภาพและการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมที่ยอดเยี่ยม ราชวงศ์ชิงยังได้สร้างสรรค์ผลงานด้านวัฒนธรรมและศิลปะที่อุดมสมบูรณ์ และมีความหลากหลายอย่างยิ่ง ตลอดระยะเวลาเกือบ 300 ปี ราชวงศ์ชิงมีจักรพรรดิรวม 12 พระองค์ ภายใต้ 13 รัชศกที่แตกต่างกัน จักรพรรดิแต่ละพระองค์ล้วนมีความผูกพันกับช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์ที่มีความผันผวน และมีพระราชกรณียกิจที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์สำคัญ
ในบรรดาจักรพรรดิทั้งหมด 3 พระองค์ที่ยิ่งใหญ่ คือจักรพรรดิคังซี จักรพรรดิยงเจิ้ง และจักรพรรดิเฉียนหลง ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ช่วงเวลาแห่งความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดของราชวงศ์ชิง ยุคนี้ได้รับการยกย่องในประวัติศาสตร์ว่า คังเฉียนเฟื่องฟู หรือ คังการถึงเท ถือเป็นหนึ่งในยุคที่รุ่งโรจน์และมั่งคั่งที่สุดของราชวงศ์ศักดินาตลอดประวัติศาสตร์จีน เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับผู้ปกครองที่มีชื่อเสียงเหล่านี้ ภาพวาดพระบรมสาทิสลักษณ์ของจักรพรรดิชิงทั้ง 12 พระองค์ จึงได้รับการฟื้นฟูด้วยเทคโนโลยี AI สมัยใหม่ เพื่อเผยให้เห็นถึงพระพักตร์ที่สง่างาม และอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์